อ้าวจ้อ
ฮัลโหล อันนี้ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ อร่อยมาก จะมีจะมีกุ้งด้วยนะคะอร่อยชิมแล้วอร่อยมากค่ะ
ยังไม่ได้กินเลยมาโกหกแล้วอร่อยมาก
อย่างเงี้ยเอาชามเนี้ย
เลยจ้า
<laughs> อันนี้อร่อยมาก
เฮ้ยต้องไปยืนขวาง
โอ้
เอ๊ะเวลากินไม่มีใครถ่ายรูป
เอาเอายังไงเขาไม่ให้ขึ้น
มันไม่มีผงชูรสใส่กุ้งแห้งใส่อะไร พวกเราเอาเท่าที่มีเอาฟักบอกนะ
เรื่องสังฆทานเลยนะครับเดี๋ยวจะต้องขอสุภาพบุรุษขึ้นมาช่วย เป็นตัวแทนถวายสังฆทาน อันนี้สำหรับข้าวหวานจะมาเพิ่มเติมก็ไปจัดที่โต๊ะด้านหลังนะครับพระพุทธเจ้าจะไปพิจารณา ประเคนที่หอฉัน แต่คนกรุงเทพไม่มีเวลาก็ใส่หมดนะค่า สตุ้งสตางค์ก็ใส่ลงไปหมดก็ติดกันไปหมดนะ ผลไม้ผลไม้ก็ข้าวติดไปหมด แบงค์เบิ้งก็ข้าวติดไปหมด อันนี้ก็เรียกว่าด้วยความรีบเร่ง ในการใช้ชีวิต อันนี้เราไม่ต้องรีบเร่งนะครับก็ให้ความสบายสบาย ท้ายกันมาถึงแล้วขณะนี้นะครับ เข้าที่แล้วอย่าเพิ่งไป
อันนี้ค่ะ
อ่า
งานมันถ่ายให้ เว้ยแม่ตลกตก ใจหมด สวยจังเลยสวย สวยมันได้พอดี
พระก็สอนโยมได้โยมก็สอนพระได้อะไรธรรมะเป็นของกลาง สามารถสอนได้ โยมจบไปแล้วก็ไปสอนพระ พระจบไปแล้วก็ไปสอนโยมเป็นธรรมดาเป็นของกลาง สอนแล้วอาจารย์ทำให้ลูกศิษย์เนี่ยได้บรรลุธรรมขั้นใดขั้นหนึ่งได้ ถือว่าท่านนั้นสำเร็จแล้ว อาจารย์นั้นสำเร็จแล้วนะ จะประสบผลสำเร็จแล้วที่ทำให้ลูกศิษย์เนี่ย
สสิริมโตอายังมารัสจปาปิปโตปราชโยโกสยังโพธิมันเตปโพธิตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสจปาปิปโตปราชโยโกสยังโพธิมันเตปโพธิตา